ในตลาดคู่แข่งมันเยอะงั้นเราจะจับคู่แข่งเอาลูกค้าทุกคนเป็นของเรามันเป็นไม่ได้งั้นเราต้องโฟกัสลูกค้าเรารู้ว่าคือใครสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเมืองไทยเราเป็นใครเรารู้แต่ที่จีนเราไปเราจะบุกใครเรารู้หรือยังเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับหรือว่าเราจะรู้ว่าโอเคเราอยากจะลองตลาดคนจีนงั้นถ้าเราจะลองตลาดคนจีนเนี่ยเราลองได้ที่ไหน
พี่ตาลคิดยังไงกับ ถ้านักท่องเที่ยว มันลด เราจะไปบุก ต้องไปบุกยังไง สำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่อยากไปประเทศจีนมากเลยอยากประสบความสำเร็จเหมือนเชอเอมเลยเนี่ย มีทริคไหมครับนอกเหนือจากการมี trademark การไปจด นั่นนี่หรือว่าอย่างที่พี่ตาลเล่าไปมีไอเดียเป็นทริคให้
คือ
น้องๆรุ่นใหม่ไหมครับ
ผมว่ามันต้องดูที่สเกล ของธุรกิจที่เราอยากจะเดินที่เรามีอยู่ด้วยก่อนเราเริ่มต้นแบบไม่ใหญ่มากใช่ไหมครับถ้าเราเริ่มแบบไม่ใหญ่มากการระวังตัวมันอาจจะน้อยลงแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับอนาคตว่าถ้าเราจะเติบโตไป step ต่อไปเราต้องทำอะไรมากผมว่ามันต้องรู้จักตัวเองก่อนบางทีผมเข้าใจว่าพอเรามีต้นทุนของการทำงานไม่ต้นทุน หรือว่าค่า เงินที่เราจะ spend กับธุรกิจเนี่ยบางทีมันไม่เยอะการที่เราจะไปทำล่วงหน้าเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เสียโอกาสในการที่จะมา เสียโอกาสของการเริ่มต้นของธุรกิจเราก็เข้าใจนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือเราต้องโฟกัสเลยว่าเราต้องรู้จักสินค้าตัวเองก่อนว่าสินค้าเราเนี่ย ขายลูกค้าเราคือขายแบบไม่ bias นะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำออกมาคือผมยอมรับว่าผมเคยเป็นตลอดมาสมัยตอนแรกๆว่าเฮ้ยเราทำสินค้าดีเดี๋ยวเราก็ขายได้อยู่แล้วล่ะยังไงก็ขายได้แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันยากยิ่งปัจจุบันนี้การที่ทำ focus group ของลูกค้าเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญว่า ในตลาดคู่แข่งมันเยอะงั้นเราจะจับ คู่แข่งเอาลูกค้าทุกคนเป็นของเรามันเป็นไม่ได้งั้นเราต้องโฟกัสลูกค้าเรารู้ว่าคือใครสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเมืองไทยเราเป็นใครเรารู้แต่ที่จีนเราไปเราจะบุกใครเรารู้หรือยังเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับหรือว่าเราจะรู้ว่าโอเคเราอยากจะลองตลาดคนจีนงั้นถ้าเราจะลองตลาดคนจีนเนี่ยเราลองได้ที่ไหนเรามีตลาดในเมืองไทยให้เขารู้หรือยังไปทำ marketing survey หรือยังว่าสินค้าเนี่ยเอาไปแล้วเขาชอบไม่ชอบผมมีปัญหาเหมือนกันเช่นอย่างตัวยาหม่องสูตรเย็นของผมสมมุตินะครับที่ผมขายในเมืองไทยผมบอกว่าคนไทยชอบแบบเย็นๆเย็นเนี่ยชอบ แต่พอไปจีนที่อยู่เมืองหนาวเขาบอกว่าหนาวไปเขาไม่ชอบ อย่างเงี้ยมันก็จะมีบางอันที่เรารู้แล้วว่าเขาไม่ชอบผมก็เลยต้องปรับตัวที่เป็นเย็นน้อยเพื่อไปจำหน่ายเขากลิ่นชอบไม่ชอบรสบางคนอย่างคนไทยชอบดมยาดมแรงๆกลิ่นแรงๆแต่ไปถึงที่นู่นปุ๊บ อย่างคนตะวันออกกลางเขาดมนิดเดียวเขาบอกเฮ้ยโหกลิ่นแรงจังเลยเราก็ต้องปรับลงมาอีกคืออย่างน้อยก็ต้องเรียนรู้ก่อนตลาดก่อนที่จะไปบุกพอเรารู้ทุกอย่างแล้วปุ๊บเราก็ segment market เนาะว่า สินค้าตัวนี้จะไปอยู่ที่นี่ละแล้วก็ค่อยๆเดิน step ตามที่ผม เกริ่นไปคร่าวๆว่าต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนอ่ะก็บอกว่าบางคนก็มีแผนการที่ค่อนข้างใหญ่แล้วถ้าเกิดมีปัจจัยพร้อมเนี่ยผมว่า
ครับ
ก็พร้อมที่จะลุยแต่ว่ามันต้องมานั่งคุยกันเยอะ ว่าจะต้องยังไงในเมื่อมีทุนแล้วโอเคงั้นคุณก็จะเริ่มได้ง่ายกว่าขึ้นการที่จะ set market การโฆษณาประชาสัมพันธ์การขายของการพัฒนา product อะไรเงี้ยมันก็จะสะดวกกว่าแต่ถ้าเกิดเรากลับมามองสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่กำลังจะเติบโตที่กำลังจะสร้าง product ออกมา เป็น product champion ให้กับคนจีนที่ชอบเนี่ย ก็ต้องหาวิธีการที่จะให้เขาทำ marketing survey สักนิดนึงก็จะดีครับ
แล้วตอนพี่ตาลไปครั้งแรกเคยระบุเลย เคยได้โฟกัส segment เลยไหมว่าเราจะไปบุกเมืองนี้
แต่จริงๆเลยอะผมก็ไม่รู้ตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าณวันนั้นเนี่ยบอกเลยว่าสิ่งที่ผมเริ่มบุกเข้าไปอะยาดมยาหม่องก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนี้ไม่เหมือนปัจจุบันนี้ที่แบบออกแบรนด์กันแบบโอ้โห เต็ม shelf อะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยผมเดินไปอย่างที่บอกว่า25ปีที่แล้วไม่ต้องพูดถึงคนไทยอะยังแบบมีความรู้สึกเลยว่ายาดมคือของคนแก่10ปีที่แล้วคนจีนก็ยังไม่ได้รู้จักการใช้ก็รู้สึกว่ายาดมสมุนไพรก็มีกลุ่มใช้อยู่แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่า
โอ้
มันเป็น สิ่งที่ดมแล้วมันต้องใช้อ่ะคือมันเหมือนมันไม่ต้องใช้ก็ได้อะแล้วทำไมฉันต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันมันก็กลายเป็นสิ่งที่แบบก็ ซื้อติดแบบเห็นคือมันเป็นนิสัยเหมือนกินกาแฟไปแล้วอ่ะ
เพราะเมื่อ20 ปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดยาดมมันไม่ใช่มันมีแค่เด็กไทยเท่านั้นอะที่ไปไหนก็พกแล้วก็เสียบจมูก <laughs> เวลาไปเรียน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
คนจีนก็ยังตั้งคำถามแล้วทำไมคนไทยต้องมียาดมแบบอย่างนี้เสียบจมูกกันทุกคนแต่พอหลังๆพอเขาเริ่มมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้นผมก็เห็นคนจีน
ใช่ครับ
aware เรื่องของการมียาดม พกกันทุกคนก็มี
ครับ
หลังจากนั้นพี่ตันนี่ปรับแผนไหมว่าต้องไปตีหัวเมืองไหนยังไง ต้อง
คือผมก็มองว่าคือเราเวลาสัมผัสกับลูกค้าเราจะเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วก็มีคนที่ค่อยๆเริ่มรู้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็ถามว่ารู้ได้ยังไงเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวเมืองไทยมาก็ใช้ของพวกนี้มางั้นเราก็มองกลับมาว่าดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องสร้างตลาดเมืองไทยให้มันแน่นก่อน
segment focus ไหมครับ
กลับมาทำเมืองไทยให้มันแน่นให้มันเยอะให้คนได้รู้จักว่านอกจากยาดมที่เป็น ผมบอกว่า ยาดมที่เป็นใช้สำลี ที่เป็นน้ำเป็นน้ำมันแล้วเนี่ยมียาอีกแบบนึงที่เป็นสมุนไพรที่เป็นยาดมนะก็เลยต้องค่อยๆสร้าง awareness ให้เขาครับ แล้วก็แต่มันเหมือนก็ต้องทำไปพร้อมๆกันนะมันอยู่ดีจะแบบว่าทิ้งจีนมาไม่ทำเลยก็ไม่ได้ผมก็เลยในเมื่อคนจีนมันค่อยๆ build up ปริมาณการ เที่ยวมาเมืองไทยเยอะๆขึ้นเนี่ยผมก็เริ่ม หา distributor เริ่มแบบมีกลุ่มที่ผมแบบทำเป็นแบบพันธมิตรมีกิจกรรมออกบูธที่ประเทศจีนนะครับที่จีนเนี่ยมันก็มีบูธเหมือนเมืองไทยเนาะมันก็จะมีกลุ่มพ่อค้าที่แบบเอาสินค้าพวกนี้ไปเร่ขายตามงานต่างๆแล้วก็ทำ contact กับเขาว่าน้อยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่แบบ ช่วยเสริมสร้าง ภาพ สินค้าของไทยที่มันมีลักษณะการดมแบบนี้เข้ามาด้วย พอเห็นภาพไหมครับว่ามันไม่สามารถที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้งั้นมันต้องค่อยๆทำพร้อมกันถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่อยู่ดีมันจะใช้
ครับ
เงินก้อนใหญ่ทีเดียวอ่ะ มันก็จะเหนื่อยกับเรางั้นมันก็ค่อยๆใช้เวลาถึงบอกว่า ถึงวันนี้มันก็ใช้เวลาหลายปีมากๆเลยนะครับถ้าไม่ได้มีจังหวะดีๆที่แบบว่าอยู่ดีมีใครหยิบขึ้นมาศิลปินดังๆหยิบขึ้นมาแล้วดังเนี่ยมันก็จะเป็นมาตรฐานเหมือนผมนี่แหละก็ค่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่เป็นไรครับอันนี้เราหยิบแล้วก็ดังเหมือนกันครับพี่ตาลครับ
โอเคครับผม
แต่คือจริงๆจริงๆเรื่องจริงก็คือการสร้างตลาดให้แน่นในบ้านเราบางคนพี่ตาลก็แนะนำว่าอย่าไปแบบโอ้โหไปฟอร์มยักษ์เปิดตู้มที่นู่นบางทีตลาดก็ยังไม่เข้าใจเนาะคนจีนก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ในการ
ครับ
รับรู้ว่าเอออันนี้มันดีนะแต่อย่างสมุนไพรหลายๆเจ้าของบ้านเราเขามาตั้ง3รอบแล้วเขาถึงจะเริ่มเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยในยุคที่คนจีนมันมาอยู่
ครับ
นะครับ